สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะ วันนี้พบกันในข้อวิเคราะห์กราฟ Bitcoin หรือว่า BTC ประจำวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมนะวันนี้ก็ตลาดหุ้นบ้านเรายังปิดนะเป็นวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวันนะแต่ว่าตลาดคริปโตนั้นไม่ได้ปิดนะช่วงเช้าก็มีการพักตัวลงแรงนะก่อนที่จะ rebound ได้ในช่วง บ่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมมองของแต่ละคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรดกันนะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจกดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของใครนะครับที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะกดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับถ้าอยากเปิดบัญชีเทรดนะฟังแล้วอยากเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็สามารถ คลิกลงทะเบียนตรงนี้ได้อันนี้จะเป็นลิงก์ เปิดบัญชีของทาง Exness นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เทรดได้ทั้งหุ้นอเมริกานะครับทองคำน้ำมัน แล้วก็คริปโตนะครับก็คือครบเลยนะครับใครที่มีความรู้เรื่องกราฟ ส่วนใครที่อยากเทรดเฉพาะคริปโตหรือว่าอยากสะสมเหรียญก็จะมีให้เลือกทั้ง Binance แล้วก็ Bitkub นะครับ ประมาณนี้ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มนะครับไว้พูดคุยแผนเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาที่ @pcrypto นะครับจะมีการอัปเดตแผน BTC ทองคำอะไรแบบนี้ให้ทุกวันนะครับใครสนใจอยากได้มุมมองการเทรดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทาง แอดมินได้ นะครับในส่วนของ ตัว Bitcoin วันนี้ เดือนที่แล้วก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว Time Frame Month ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมลบออก ในส่วนของ Time Frame Month Time Frame Month เนี่ย ปิด เดี๋ยวนะผมลบออกก่อนนะ ปิดไปได้ถือว่าโอเคเลยนะครับในระดับหนึ่งส่วนเดือนนี้ก็เริ่มมีแรงขายบ้าง เดือนนี้จะพักตัวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วค่อยไปลุ้นต่อเดือนหน้าก็ยังเป็นลุ้น ขาขึ้นต่อได้นะถ้ามันยังไม่มีแรงขายที่น่ากังวล นะครับเพราะนั้น เดี๋ยวเป้าตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปลบนะอีกทีหนึ่งแล้วกัน ในส่วนของมันเราตามนะมุมมองของ segment ที่5ของขา C ก็คือเรามองว่า1 2 3ใช่ไหม segment ที่3ยังไม่จบ โดยมีดีกรีย่อยก็คือสีฟ้าตรงนี้คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ลุ้น segment ที่5คือ target zone ตรงนี้ หรือสูงกว่านะครับแล้วก็อาจจะพักตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีขาย ลึกเมื่อไหร่อย่างที่ผมบอกไอ้ time frame สีชมพูเนี่ย time frame ใหญ่ก็จะพักตัวค่อนข้างแรง นะครับซึ่งมุมมองเนี้ย ถามว่ายังมีพอลุ้นได้อยู่ไหมในเคสสีชมพูก็พอลุ้นได้อยู่สำหรับใครที่จะลุ้นเล่นรอบขา short หรือว่ารอบ long รอบ หรือว่าขา sell รอบใหญ่เนี่ย ก็ต้องรอดูต่อนะครับแต่ย้ำว่าส่วนเทรนในภาพใหญ่เพราะภาพใหญ่ยังลุ้นขึ้นต่อได้ นะครับมุมมองเนี้ยต้องไปดูใน time frame ย่อยว่า มัน support ไหมซึ่งตอนนี้น้ำหนักยังน้อยอยู่ นะครับผมตามเคสสีฟ้านะครับเราก็จุดเริ่มต้นของชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 74,508 เหรียญนะครับ เราไปดู time frame week ครับ ในส่วนของ Time Frame Week เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวราคาเนี่ย ที่ประมาณ 75,800 เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการแยก segment นะตรงนี้ลบออกนะครับ ราคามีการชนแนวต้านที่ให้ไว้ตรงนี้นะเราจะมีแนวต้านไกลตรงนี้ถ้าเป็น Impulse ใน Time Frame ย่อย เดี๋ยวเราค่อยซูมไปดูหน่อยตอนนี้ Time Frame Week ยังไม่ได้มีการพักตัวก็เป็นไปได้ว่าสัปดาห์นี้ ถ้าใจดีหน่อยก็อาจจะย่อมาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเทรนที่แข็งแรงนะก็อาจจะพักตื้นๆเนี่ยแล้วไปต่อเลย นะครับแต่ไปดูโครงสร้างด้านในดีกว่าอันนี้ถ้าดูจาก Time Frame Week ยังมองยากว่าจะพักหรือไม่พัก ต้องดู Time Frame Day นะครับ ถ้าดูใน Time Frame Day จะเห็นโครงสร้างราคานะ เริ่มมีการแกว่งตัวถ้าเราสังเกตนะจุดเริ่มต้นที่ จาก 74,500 ตรงนี้ ราคามีการพักตัวที่ก้อนนี้1รอบใช่ไหม แล้วตรงนี้เริ่มมีการพักอีกรอบหนึ่งนะถ้าเรานับเป็น segment ตรงนี้จะเป็น segment ที่1หรือ A นะครับ segment ที่2หรือ B segment ที่3หรือ C ตอนนี้กำลังลุ้นเลยครับ segment ที่4หรือ X เพื่อลุ้นต่อเลยครับ segment ที่5หรือขา A นะครับแต่ทีเนี้ยไอ้ segment ที่3เนี่ยมันอาจจะโดนตัดเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ impulse ไหมเช็คครับ เท่าที่วัดดูราคาไปไม่ถึง 167.8 เพราะฉะนั้น มุมมอง impulse น่าจะโดนตัดน้ำหนักจะตกไปที่ non นะครับถ้าเป็น non ก็จะค่อยๆ ขึ้นแบบ ขา buy อาจจะหงุดหงิดหน่อยเพราะว่ามันย่อน้อยแล้วมันไปต่อเลยมันใช้เวลาน้อยในการขึ้นต่อคือ A B C X ขึ้นขา A นะครับถ้าเป็นขา A ตรงนี้พักแล้วนะครับไปดูสัดส่วน ในการขึ้น ถ้าจบที่ตรงนี้เลยนะครับ ขา A ก็คือจะทดสอบก็คืออย่างน้อยๆก็คือ 100,000 ขึ้นไป นะมองเป้าไว้ก่อนก็คือ 102,900 ถึง 100,000 เท่าไหร่ 105,400 นะครับก็คือเกือบ all time high เดิม นะครับอันนี้ก็คือขา A นะถ้าเป็นขา A แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อาจจะติดแค่โซนที่ 100,900 นะครับ ถ้าไม่ใช่ทีนี้มันจะเป็นเคสอะไรได้อีกนะครับถ้าไม่ใช่ impulse ก็จะมองเป็นชุด communication ซึ่งจะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่า ชุดเนี่ยมันจะแอบขายนะครับแอบขายก็คืออาจจะเป็นอะไรครับ A B C ตัวนี้จะเป็น X นะครับแล้วอาจจะมีขา A B B เป็นขา C ขา D ขา E นะครับแล้วค่อยจบชุดนี้ ก็คือไปไม่ถึงแล้วก็ขายลงมาได้ก็คือทำให้จบ นอนชุดนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเคสนี้ นะครับเพราะเป็นเคสนี้ที่จะ sideway แล้วค่อยๆแอบขาย แล้วก็อาจจะมีการย่อหรือพักตัวก็จะไม่ไปถึงโซนด้านบน เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้หน้างานเนี่ยผมว่าเราตามเคสของอะไรครับ เคสของส่วนตัวตามเป็นเคสของขา A ก่อนแล้วกันนะถ้าเห็นแรงขายเดี๋ยวว่ากัน นะครับแล้วก็แรงขายเนี่ยมันมีอยู่2เคสนะก็คือยังเป็น B ของมุมมองนี้ได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นการจบภาพใหญ่ที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือการจบของขา C เพราะตรงเนี้ยถามว่าเป็นคลื่นย่อยของตรงนี้ได้ไหมได้อยู่นะ มันอาจจะเพิ่งมาจบที่ชุดนี้ก็ได้ โอเคอันนี้ก็คือตรงนี้จะเป็น1 segment 1 segment 2 segment เนี่ยทั้งหมดเนี่ย3 segment แล้วก็เป็น segment ที่4จบ segment ที่5แบบนี้ก็ได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นการพักตัวลงต่อมุมนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ ในส่วนของชุดนี้เดี๋ยวเรา mark กันหน่อยครับ segment ที่1 segment ที่2ไป segment ที่3 segment ที่4ถ้าจบผมมองว่าถ้า day ปิดเหมือนได้ก็คือลุ้นจบได้อยู่นะ แต่ทีนี้ มันจะมีโครงสร้างของเคสที่เรามองว่าเป็นเคสของขาลงก็คือ เคสของการจบชุดนี้ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขาแรกอาจจะเป็นการ rebound B และลงต่อ นะครับเป็นการพักตัวลงต่อแต่ว่ามัน confirm ว่าชุดเนี้ย จบไปแล้วเพราะฉะนั้นมันวัดด้วยกันอยู่2ดีกรีนะ ดีกรีที่1เราคิดว่าดีกรีสีชมพูยังไม่จบ ดีกรีสีชมพูยังไม่จบก็คือชุดขึ้นเนี้ยยังไม่จบนะครับก็คือเป็นการแยกเป็น A B C X ขึ้น A นะครับอันนี้คือเรามองที่ยังไม่จบนะครับก็คือ ขึ้นขา A ตัวนี้ไม่จบนะครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งนะครับเรามองว่าตรงสีชมพูเนี่ยมันมีโอกาสจบแล้ว ซึ่งเคสเนี้ยมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปแบบของ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ครบไปแล้ว นะครับก็คือ A จบ ทีนี้ใน A ในมุมบริบทเนี้ยมีความต่างกันนะ A นี่เป็น A ที่ขึ้นต่อ ส่วน A เนี่ย A จบถ้า A จบ ชุดเนี้ยขาแรกเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ ขาเนี้ย ตรงนี้ต้องเป็นขา5นี่ ซึ่งเป็นขาแรกที่จบเอาเป็นว่าเป็นขาแรกที่จบแล้วกันมันอาจจะมีการพักตัวได้ก็คือแนวอะไรครับ 38.2 เพราะนั้นจะเป็นการย่อลึกได้ของทั้งชุดนี้ ถ้าเป็นเคสที่2นะ จะมี downside ในการลงก็คือ ประมาณ 88,900 ถึง 86,170 เหรียญอันนี้คือการย่อ ของชุดนี้ นะครับทีนี้ราคาขึ้นไป retest เท่าไหร่แล้วบ้าง ถ้าตอนนี้วัดดูก็ติด 64.8% อยู่ตรงนี้อาจจะเป็นซิกแซกของภาพของการลง นะครับกรณีถ้าเกิดว่ามันจะจบเป็นแค่ขึ้น B แล้วลงขา C ต่อนะในภาพระยะกลาง target ในการลงก็คือจะเป็นโซนนี้แทนละ 70,000 ถึง 60,200 อันนี้คือภาพใหญ่นะกรณีถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่ B ทีนี้ ส่วนตัวนะถ้าเกิดเราจะเลือกเล่นก็ถ้าเกิดใครตามชุดนี้ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ follow buy เดี๋ยวไปดูจังหวะในการเข้าใน time frame ย่อย นะเพื่อลุ้นเป็นขึ้นการขึ้น A ไปเลยแต่ข้อควรระวังของการที่ segment นี้จบมันอาจจะขายลึกมาได้ถึงตรงนี้อันนี้คือ downside คือความเสี่ยง ของเรา นะครับ ในภาพใหญ่ ทีนี้ในภาพย่อย เรา drop ไปดู4ชั่วโมงนะครับ พอ drop มาดู4ชั่วโมง จะเห็นว่าโครงสร้างราคาชุดนี้ ชุดที่ลงมาเนี่ยราคาก็ซึมๆลงมานะก็ถ้ามองคร่าวๆนะไล่จากชุดที่ย่อลงมาตอนนี้เป็น1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้กำลังอยู่ใน segment ที่4ซึ่งตอนเนี้ย ไซส์ของตรงนี้ ก็ใหญ่กว่าตรงนี้นะตรงนี้ยังแรงซื้อก็ยังไม่เยอะมากมีโอกาสเป็นแค่คลื่นย่อที่อาจจะลงมาขาหนึ่ง แล้วค่อยดี segment ที่4ลงต่อ segment ที่5หรือจบชุดนี้แล้วกลับตัวแล้วขึ้นเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องเอาไว้ก็คือดูแรงซื้อชุดนี้นะถ้าไม่เยอะระวังการปรับตัวลงต่อ นะครับปรับตัวลงต่อใน segment ที่4ใน segment ย่อยของชุดนี้อันนี้จะเป็น1 segment 2 segment แล้วก็เป็น segment ที่3ใน segment ที่3ก็จะมีอะไรครับ1 segment ย่อย2 segment ย่อย3 segment ย่อยก่อน ทีนี้ใน3 segment ย่อยถ้าจบตรงนี้เลยอาจจะทำให้ segment ที่สีชมพู rebound ได้ นะครับแล้วอาจจะลงต่ออีกขาหนึ่งไหมอันนี้ยังไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าสีชมพู มัน rebound แรงมันอาจจะทำให้โครงสร้างภายในของสีฟ้าจบไปด้วยก็คือการย่อแล้วไปต่อ นะครับก็ค่อยๆมองไปทีละโซนแบบนี้ เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดของตัว BTC นะผมมองว่า ใน time frame 1ชั่วโมง นี่ครับก็เลยตอนนี้ในแผนในการเทรดก็คือผมมองว่าถ้าชุดนี้ไม่ผ่านโซนประมาณนี้ก็มองว่าจะเป็นโครงสร้างของชุดเดียวกันของ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เนี่ยที่ไม่จบซึ่งอาจจะแยกเป็นอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2ลง segment ที่3หรืออาจจะมีลึกกว่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นแนวที่อาจจะย่อได้ในระยะสั้นก็คือ 94,500 ถึง 95,200 ถ้าไม่ผ่านตรงนี้อาจจะย่อ นะครับแต่ตรงเนี้ยต้องไปดูว่า time frame 15 ทีมันย่อไปหรือยัง15 ทีย่อแล้ว 30 อย่างเพราะฉะนั้นถ้าจะลุ้นต่อต้องลุ้นให้30 ลงซึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าดูแผนตรงนี้หน้างานอาจจะเสี่ยง ถ้าดูทรงเนี่ยถ้าว่ามันจบได้มันอาจจะดีดขึ้นเลย ก็ แล้วแต่นะถ้าเกิดเข้าแล้วก็อาจจะหาจุดในการวางคัดสั้นๆเพื่อลุ้นเลยครับ reward มันจะอยู่ที่ โซนสีเขียวหรือโซนด้านล่างตรงนี้ นะครับก็รอแท่งกลับตัวเลย confirm แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็น risk นี่อาจจะเป็น reward ของเรา อันนี้ไปเลือกเอา นะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่น นะครับ ส่วนถ้าจะเอาแบบ play safe ขึ้นมาหน่อยปลอดภัยขึ้นมาหน่อยคือราคามันอาจจะจบชุดนี้แล้ว แล้วก็ย่อไปต่อซึ่งแนวต้านตรงนี้อาจจะมีการย่อหรือพักตัวสั้นๆได้ นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าย่อเป็นอะไรต้องตามดูต่อก็คือ 97,000 ถึง 98,000 โดยประมาณ นะครับส่วนถ้าชุดนี้ยังเป็นโครงสร้างของอะไรครับ ของ segment ที่3ที่ยังไม่จบก็คือสีชมพูเมื่อกี้นี้ที่บอกนะครับมันย่อมาเป็น1 segment 2 segment segment ที่3เนี่ยอาจจะมาจบตรงนี้และดี segment ที่4เพราะฉะนั้นแนวรับถัดมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 92,469 แล้วก็ 93,415 โดยประมาณ นะครับแต่ข้อควรระวังของเคสนี้ถ้าเกิดว่า ชุดนี้เป็นภาพย่อยมันอาจจะเป็นการ เด้งเพื่อลงต่อมาได้แก่โซนด้านล่างได้ นะครับก็คือแนวรับถัดมาเนี่ย อาจจะอยู่ที่ประมาณ 87,018 แล้วก็ 89,650 นะครับโดยประมาณอันนี้จะเป็นแนวรับถัดมา แผนของตัว Binance ตัวนี้ตัว Bitcoin เพราะฉะนั้น มุมมองตอนนี้ ก็ในชั่วโมงก็ยังไม่ได้ overbought นะเพราะฉะนั้น ผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงนี้อาจจะลุ้นเด้งได้สักรอบหนึ่งแต่จะเด้งเพื่อลงต่อหรือกลับตัวขึ้นเลยอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้พอลุ้นได้แต่ต้องระวังเนี่ยมันสามารถลงมาถึงตรงนี้เลย ก็คือ 87,000 18 8969 แต่ส่วนตัวน่าจะมองแค่นี้น่าจะมีลุ้นดี นะครับ ส่วนถ้าตรงนี้ย่อยก low ก็มีโอกาส rebound ไปหาโซนด้านบนก็ต้องไปหาจังหวะเข้าใหม่นะครับเพราะมันอาจจะไม่ได้ย่อมาถึงตรงนี้ นะครับส่วนขา sell หรือขา short ก็ลองดูว่าตรงเนี้ย ถ้าราคาขึ้นต่อรับความเสี่ยงได้ไหมซึ่งถ้าดูจาก time frame 1ชั่วโมง ของชุดเนี้ย เหมือน loop ตรงนี้ที่ดี rebound มาอาจจะยังลุ้นขึ้นต่อได้อยู่นะ ตรงนี้คือ segment ที่1 segment ที่2ลง segment ที่3 segment ที่3เนี่ยชุดที่ดี rebound เนี่ย ตรงนี้มี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment อาจจะลุ้น segment ที่5ถ้าเป็นแค่ impulse ก็อาจจะขึ้นมาเยอะแล้วลงต่อแต่ถ้าเป็น non ก็คือขึ้นได้แรง เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นอาจจะเห็นการ rebound หรือฟื้นตัวต่อของ ตัว Bitcoin หรือว่า BTC ได้นะครับ ก็ให้ไปรอ sell ที่โซนด้านบนโซนด้านบนอย่างประมาณ 95,200 นะครับถ้าจะเล่นรอบย่อสั้นๆนะครับ ประมาณนี้แผนของตัว Bitcoin หรือว่า BTC วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมอง ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากสวัสดีครับ